นี่ครับอาหารที่ชอบครับนี่ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับ วันนี้ก็ได้พาแม่คำหมื่นปล่อยกินหญ้านะครับนี่ นี่ครับหญ้าสวยมากเลยครับ ระหว่างรองานนะครับ ก็พาแม่คำหมื่นกินหญ้ากินอาหารกันนะครับ หญ้าสวยๆครับ เยอะมากเลยครับนี่เจ๊คำหมื่นของเราเลือกได้เลยนะครับตอนนี้อาหารเยอะมากๆครับได้มาเปลี่ยนอาหารดูนะครับ หุ่นสวยเลยนะครับนี่นี่ยังไม่ได้กินน้ำครับ ปล่อยกินนะกินหญ้าก่อนนะครับผมเจอดงหญ้าสวยๆเราก็เลยพาคำหมื่นมากินหญ้าก่อนนะครับ เติมพลังครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผม นี่ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นานๆจะมีหญ้าสวยๆให้กินนะครับ อยู่ที่บ้านกินแต่ต้นสับปะรดนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้นอะไรครับแต่คำหมื่นชอบกินมากๆเลยครับอยู่ที่นี่ก็มีความสุขนะครับคำหมื่นอาหารเยอะแยะเลยครับ ไม่จำเจด้วยครับ ให้กินอาหารใหม่ๆและแปลกๆทุกวันนะครับ และเปลี่ยนอาหารทุกวัน ช้างของเราก็จะสดชื่นนะครับ ดูหุ่นดูผิวก็รู้นะครับตั้งแต่เอาลงมายังไม่หยุดกินเลยนะครับนี่ กินอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่ห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่าแดดวันนี้ร้อนมากๆนะครับ เราก็จะปล่อยให้พังคำหมื่นกิน หญ้าไปสักพักนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยพาคำหมื่นไป กินน้ำอาบน้ำครับ หญ้าสวยมากๆเลยครับแถวนี้สวยมากจริง ก่อนจะถึงวันงานเราก็ เลี้ยงไปแบบนี้เรื่อยๆครับ และ มี พาน้องคำหมื่นกินอาหารไปเรื่อยๆพักไปเรื่อย สงสัยร้อนแดดนะครับจะเข้าร่มแล้วครับเนี่ย นี่ร่มไม้ใหญ่ครับ ร้อนแดดครับเข้ามาร่มครับนี่ คำหมื่นร้อนแดดครับ สายตาแจ่มใสครับ สดชื่นครับเนี่ย นี่ครับอาหารที่ชอบครับนี่ ระหว่างที่เรารองานครับเจออาหารหญ้าสวยๆไม่ได้ครับ เราต้องพาเขา กินนะครับ เติมพลังนะครับผม แล้วก็ค้าขายวัตถุมงคล ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเพื่อนๆเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับผม เพื่อนๆเริ่มออกมา ตามหลังเยอะแล้วครับ อร่อยมากๆครับนี่ หลังจากนี้ผมก็จะพาคำหมื่นไป กินน้ำอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะพาไป ผูกไปมัดให้เรียบร้อยนะครับผม สุดท้ายนี้ต้องฝากด้วยนะครับ ช่องพังคำหมื่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องพังคำหมื่นนะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับ